เหรอฮะพูดอะไร อ้าพระเจ้าอ้าอ้า คุณคะโอเคไหมอ้าตายแล้วค่ะ อ้าว อ้าวแก สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องปอเกเรเกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ LGBTQ นะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่ชื่อภาษาอังกฤษว่า Incantation นะครับ แต่ชื่อภาษาไทยหน้า store เนี่ยเขาเขียนว่าเลยรู้ปะมนตรา คือมันมีความเป็นเกมไทยมากๆเลยทุกคน แต่ว่าจริงๆมันเป็นเกมจีน <laughs> ซึ่งตอนนี้เกมจีนกำลังตีตลาดไทยอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้ามาเนี่ย ถ้ามีโอกาสเกมไหนที่เขาแปลภาษาไทยได้เขาก็จะแปลทันที แต่ว่าแปลแค่หน้า store นะ พอเข้าไปในเกมก็มีแต่ภาษาอังกฤษเหมือนเดิม <laughs> เพราะฉะนั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลง กด start เกมกันเลยสิจ้ารออะไร อะไรอะข้างล่าง เขาบอกว่าถ้าเกิดเห็นสัญลักษณ์นี้ปรากฏขึ้นแสดงว่าฉันอ่านไม่ทัน
噔噔噔，
อุ๊ย
嗯嗯
<laughs> เด็กเวนไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่น มันน่ารักจังเลยน้องหนู <laughs> น้องหนูบอกดูไม่จริงใจแล้วหนึ่ง
嗯，
โอ้โห คุณแม่
雅雅脸嘟嘟的，好可爱哟。
ดูสิ ความน่ารักของเขานี่มีแค่ไหนกันนะ
来，兔兔陪你睡觉。
ตุ๊กตากระต่าย เก็บมันไว้นะ จะได้นอนหลับสบาย อะไรอย่างนี้
妈妈爱你哦，
แม่รักลูกนะ
妈妈会永远
แม่จะรักลูกตลอดไปและตลอดกาล
永远爱你。
คุณแม่ตอแหลจังเลยเพิ่งรู้เหรอจ๊ะ ไม่ใช่ เฮ้ย มีการถ่ายรูปลูกเอาไว้
石头，
เปิดเรื่องมาแบบนี้
真古锥呢。
นั่นลูกเธอเหรอ น่ารักจริงๆเลยนะ
你女儿不见6 年了哦，
น่ารักเหมือนฉันเนี่ย
哦，一定很想她哦。
อ้าวเธอหายตัวไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ฮะ What the hell
你那封信哦，说你女儿在陈家村里，
มีจดหมายบอกว่าลูกสาวของเธออยู่ในหมู่บ้านเฉินเหรอ
但你又不知道是谁寄的，
แต่ว่า ใครจะไปค้นหาเธอล่ะ
无定定是诈骗吼。
คิดไม่ออกเลย บางทีอ่านไม่ทัน
啊，你自己跑来，若是揣无吼。
ฉันหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถไปทางนี้ได้เราก็จะไม่หาเธอไม่เจอ
我会的，
หยุดหุบปากเดี๋ยวนี้นะอีแก่
我会找到的，
ฉันจะหามาด้วยตัวเองนะ
我一定会找到的。
ฉันรู้
哦，
ว่าฉันหาเจอแน่
对啦对啦，会揣著啦。
ใช่ใช่ใช่เธอจะหาเจอ นี่เราหลอกตัวเองหรือว่าเราแบบไอ้นี่หรือเปล่าทุกคน ไม่ต้องแปลนะ เพราะว่าเขาวิทยุขัดข้อง
嗯，
เอ๊ะ
快到了吗？
嘿啦嘿啦，
เราใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
连尾就到啊。
เอานะเอานะไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว นิดหนึ่ง ครั้งที่สองพบร่างกายในภูเขาระยะใกล้ ติดต่อกลับด้วย นี่เราอยู่บนรถของใครกันแน่เฮ้
啊，你等一下跟紧我吼，
ใครวะน่ะ
遐个人哦拢足避暑的，
เราอยู่ใกล้กันดีกว่านะ
我先帮你问看觅。
มีข่าวลือว่าข้างนอกนั่นมันอันตราย
谢谢，
ขอบคุณนะ
大家都叫我不要再找了，
ทุกคนบอกฉันเรื่องนั้นให้ฉันยอมแพ้
真的很谢谢你。
แต่ฉันก็ไม่สนใจอะไรงี้ป่ะ
袂啦，我
<laughs> ฮ่าฮ่า
嘛有查某囝啊，
ไม่ต้องไปสนใจหรอก
伊哦，
เธอต้องหาลูกให้เจอใช่ไหม
<coughs> 毋管按怎，为著囡仔，咱啥物代志拢做会出来，
เอาล่ะ เป้าหมายของเราก็คือการหาเด็กหาลูกของเราของพวกเราอะไรประมาณ
对无？
只要能找到雅雅，
นี้ ถ้าฉันสามารถหามีอาได้
我找到她。
ฉันจะต้องหาเธอ เฮ้ย ไอ้คนแก่นี้อีกแล้วสักคนรอบสอง
刚刚那个人是不是？
啊？
มันไม่ใช่คนเดิมเหรอ
什么人？
ฮะ พูดอะไรเหรอ ไม่ อ้าพระเจ้า อ้าอ้า อ้า ลดความนั้นเราต้อง reacting ขนาดนี้แล้วทุกคน <laughs> ไม่นะ ตัวละครบอกกูไม่มากขนาดนั้นอะไรเงี้ย ถ้ามัวแต่กรีดอย่างนี้น่าจะตายก่อนนะ อันนี้คือตัวละครเราน่าจะเอาตัวรอดทุกคน พระเจ้าทาเล็บสวยมาก <laughs> นี่คือสิ่งที่เราควรโฟกัส
威哥，
คุณเจ้าหน้าที่ อ้าว มือถือพังซะแล้วสิมึง
坏了，该死！
บ้าเอ้ย มันพังซะแล้วนะ แล้วจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ย อ้าว เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ my god เราสามารถเก็บรูปลูกเราได้ด้วย แล้วก็เขาก็จะมีการอธิบายรูปภาพว่ามันผ่านมา6 ปีแล้วตั้งแต่มีอาหายไป ทุกครั้งที่ฉันเห็นรูปนี้ ฉันก็เห็นว่าเธอกำลังนอนหลับอย่างมีความสุข แต่หัวใจของฉันเนี่ยอยากจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห มาเขียนไดอารี่ขายเหรอคะ โอเค เรามาแปลกันนิดนึงนะทุกคนนะ เขาบอกว่ามีอาจดหมายนั่นต้องหมายถึงเธอแน่ๆใช่ไหม เธอรู้ว่าแม่ไม่เคยหยุดตามหาเธอเลยใช่ไหม เธอสบายดีหรือเปล่า เธอคิดถึงแม่หรือเปล่า ทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมา แม่คิดถึงลูกนะ แล้วก็เป็นห่วงว่าลูกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ในช่วง6 ปีที่ผ่านมา ฉันไปแจ้งความกับตำรวจติดโปสเตอร์คนหาย เขียนจดหมายถึงสื่อ และแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากหมอดู และผู้ทำนายดวงต่างๆ ฉันทำทุกวิถีทางแล้วนะ แต่ก็หาอะไรไม่พบเลย ทุกคนรอบตัวฉันได้มองฉันด้วยความสงสาร และคิดว่าฉันน่ะต้องปล่อยวางสักที แต่ฉันรู้ว่าเธอต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ คอยฉันอยู่ มีอาแม่จะพาเธอกลับบ้านเร็วๆนี้นะ สัญญากับฉันสิว่าลูกจะปลอดภัยนะที่รัก โอ๊ย อ่านตาม Google Translate ยากมาก อ่านต่อ อ่านต่อเขาบอกว่า จนกระทั่งฉันถามเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ชื่อวิล ฉันจึงพบตรอกจวงขวาที่กล่าวถึงในจดหมาย ตรอกนี้ตั้งอยู่บนภูเขา ซึ่งครอบครัวฉันอาศัยอยู่ ตรอกนี้อยู่ห่างไกลมาก และพวกเขาไม่เป็นมิตรกับคนนอก ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีตรอกนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจวิลเนี่ยเป็นคนดีมาก เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นเวลา 30 ปีแล้ว และเขาเชื่อว่าฉันจะพบมีอาได้ หากฉันยังคงมองหาต่อไปไม่ล้มเลิกไม่ยอมแพ้น่ะ แม้ว่าเขาเนี่ยจะยุ่งกับงานและดูแลลูกสาวของเขา แต่เขาก็ยังเต็มใจที่จะขับรถพาฉันขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตรวจดูรอบๆนะ อ๋อตะกี้คือไม่ได้ทะเลาะกันใช่ป่ะเวลา คือเสียงคนจีนนะเขาดูเหมือนผงผางไง
威哥，你在吗？
เจ้าหน้าที่ เราจะไปที่ไหนต่อน่ะ เดี๋ยวนะจะ อ้าว แอดนึกว่าเจ้าหน้าที่แบบตายหาคารถไปแล้วซะอีก เขาหายไปอะทุกคน โอ้โห หน้าจีนขนาดนั้นแต่ชื่อวิว เอ๋อะไรวะเนี่ย รูปปั้นตุติกง โดยปกติแล้วรูปปั้นเทพเจ้าแห่งแผ่นดินจะถูกวางไว้ในวัดใกล้เคียงเพื่อให้ผู้คนได้บูชา และอธิษฐานเพื่อขอความปลอดภัยอย่างไรก็ตามรูปปั้นนี้ถูกทิ้งอยู่ริมถนน ใครจะทิ้งรูปปั้นทางศาสนาแบบนั้นไป นั่นสินะ
怎么会被土地公像卡住？
เราต้องเก็บไหมเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารถเนี่ยจอดอยู่ที่นี่พระเจ้า แสดงว่าเทพเจ้าองค์นี้เขาอาจจะช่วยเราไว้เราเลยไม่ตุยนะทุกคนเรายังรอดชีวิตอยู่
我混了多久？
นี่ฉันถูกตัดขาดจากข้างนอกนานขนาดไหนแล้วนะ เอ๊ะ ฮัลโหล ก้มได้ไหม อึ๊บ ในศาลมีอะไรหรือเปล่า หรือเราต้องเอาแบบรูปปั้นองค์เมื่อกี้เขามาตั้งที่ศาลเขาหรือเปล่า โอ้ my god บังเอิญไปไหมเนี่ย ภูเขาถล่มทุกคน ช่วยฉันด้วยฉันจะโดนข่มขืนแถวนี้หรือเปล่ามาเลยฉันรออยู่ไม่ใช่ ฮะเอ๋ private property do not enter แบบสถานที่แบบส่วนตัวเขาห้ามเข้าแต่ก็เปิดอลังชางแบบนี้แล้วฉันไม่มีทางไปอะแก เข้าใจปะ ฉันก็ต้องเข้าแล้วแหละไปกันเถอะเอ๊ะจดอะไรงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเราจะต้องกดในส่วนของสมุดขึ้นมาดูเรื่อยๆนะทุกคนนะแล้วด้านบนก็จะมีกระเป๋ามีของที่เราเก็บไว้ในตัวเนี่ยจดหมายอุ๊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 ยของเยอะมากแกมี missing person report ก็คือรายงานบุคคลหายสาบสูญด้วยนะทุกคนเรามาอ่านกันนิดนึงเขาบอกว่ารายงานคนหายรายงานกรณีบุคคลสูญหายซึ่งตอนนี้มีสีเหลืองตามอายุชื่อเฉินเหมิงจือชื่อเล่นมีอาอุ้ยลูกสาวแล้วนี่เพศหญิงผู้ยื่นเรื่องจัสมินลีก็คือเราความสัมพันธ์เป็นแม่หมายเหตุคือไมโครเทรียมความผิดปกติของหูแถลงการจัสมินลีรายงานว่าเธอพาลูกสาวเฉินหมิงจือเหมิงจือไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาแผลในผิวหนังแต่ลูกสาวของเธอไม่ได้รับการปล่อยตัวและต่อมาก็หายตัวไปเวลายื่นวันที่25เดือน1ปี2009เวลา 1:25 น.คุณพระคุณเจ้าคุณแม่ แล้วอันต่อมาเนี่ยเขาก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นั่นแหละคือเราเนี่ยไม่สามารถหาตัวพนักงานที่ชื่อวิวเมื่อกี้ได้เพราะว่าคาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะจ๊ะฉันเลยลองที่จะหาความช่วยเหลือแต่ว่ามือถือฉันก็แตกเหมือนกันเนี่ยแตกหลายรอบด้วยนะไม่ใช่ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะไปที่ไหนดีแล้วตอนนี้ก็มีถนนทางเดียวเท่านั้นที่ฉันเห็นได้มีทางปีนเขาอยู่ใกล้ๆนี่บางที Officer วิวก็อาจจะไปทางนั้นหรือเปล่านะเพื่อขอความช่วยเหลือฉันต้องตามเขาไปนะ โอเคนี่คือเป้าหมายของเราสินะ ว้าย เฮ้ยนั่นใครน่ะ
กู Officer ลีเองไงล่ะเอ้ยไม่ใช่ชื่อวิว
ไม่นะคุณวิว คุณวิวรอฉันก่อนสิคะ ฉันอยู่คนเดียวแล้วฉันเหงามากเลยน่ะ คุณวิวอยู่แถวนี้หรือเปล่าทำไมมีเสียงยงเสียงย่า คุณวิวอย่าทำกับฉันแบบนี้นะ ฉันกลัวน่ะ <laughs> ถ้ากลัวแบบนี้ก็น่าจะโดนทิ้งแหละจริงๆ <laughs> ไม่นะทางไหนอะ แต่ระบบหันมุมกล้องมีความแบบเบลอๆนิดนึงอะทุกคนนะว้าย ตกใจหมดเลย โอ้ยวังเวงอะแม่จ๋า ไม่นะอ่ะเราลองวิ่งกันดูก่อนนะทุกคน ท่าทางจะต้องไปอีกไกล แม่
威哥，
พอเอ๊ะ Officer วิวอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงแก
等我一下。
ว้าย อีห่ากวางอีกแล้ว อีชั่วเดี๋ยวจับมาทำสเต็กกินเลยมึง เสียงเราหอบหายใจหรือเสียงหมาป่าวะเนี่ย เฮ้ยแล้วเขาไปไหนของเขาวะนั่นน่ะเขาน่าจะตุยเย่วาตานาเบะไอโกะไปแล้วนี่เราอยู่โลกหลังความตายใช่ไหมเนี่ย ทางนี้ไปได้ปะเหมือนมีอะไรชนออกมาเลยดูดิ มีเศษเลือดด้วย เอาแล้วไงแถวนี้ไม่น่าจะปลอดภัย อาจจะมีพวกกินตับอยู่ก็ได้นะตับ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  <laughs> ไม่น่าใจ เท่าที่แอดลองดูนะพอตัวละครเรากดวิ่งไปสักพักนึงอะเหมือนตัวละครเราจะหอบแล้วก็เหนื่อยเหมือนเขาจะหยุดวิ่งเองแสดงว่าตัวละครเรามี stamina ด้วยสินะอุ้ยตรงนี้มีพระพุทธรูปขอพรได้ไหมขอให้หนูเจอลูกแล้วก็เจอ Officer Will จากนั้นขอให้รอดชีวิตจากที่นี่นะคะ
ฉันไม่ใช่เทพฉันเป็นแค่รูปปั้นน่ะตาถั่วแล้วไงฮะสงสัยจะกินถั่วเยอะนะ
ปกติฉันกินแต่ถั่วดำนะคะ
อ๋อนี่ก็ไปไกลๆเลยนะไอ้บ้าเอ้ย
แก อย่าให้ฉันเจอแกหลังจากนี้นะ ตบให้หัวเหม่งเลย <laughs> ได้ข่าวหัวเหม่งอยู่แล้วไหมนะ เอ๊ะ มันใกล้มืดแล้วด้วยอะทุกคนแล้วตรงนี้คืออะไรหรอ โต๊ะพิธีกรรมพระเจ้า เฮ้ยมีหัววัวหัวควายด้วยอะ โอ้ my god ใครมาทำอะไรที่นี่วันนี้ดูดิเลือดอาบเลย ทำนองเปลี่ยนด้วยอะไม่มีไอเทมให้เก็บหรอมียงมียัน แล้วก็แอปเปิลเน่าขึ้นราทุกคน แอดลืมแล้วจะพูดอะไรนะพอเล่นเกมนี้มันทำให้ว้ายอะไรอะเนี่ยตกใจนึกว่าใบไม้นึกว่าคนนั่งร้องไห้วิ Officer Will เหรอ
阿姨你好。
ฮัลโหล
嘿，你好，
คุณยาย
嗯，
สวัสดีจ้า
我踮遮遐久啊，拢无看过你呢。
ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วน่ะ
欸，
นานมากๆเลยฉันไม่คิดว่าฉันเคยเห็นคุณมาก่อนนะ
啊你外地来的哦？你来遮欲创啥哈？
จะทำอะไรในภูเขานี่มันอันตรายนะเด็กผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
啊，查某囝人一个人踮遮，足危险的呢。
แล้วคุณป้าอยู่ดีๆมาพูดอะไรคะ
我是来这边找人的。
ฉันกำลังมองหา
阿姨，你有没有看到一个警察经过这边？
Officer นะคะ เขาหายไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนโอ้
无呢，你欲较头前看觅无？
ไม่ต้องกลัวนะฉัน afraid
哦，
ทางนู้นหรอ
我对这里不熟，
มันไม่เหมือน
阿姨，你可不可以带我去找啊？
ที่นี่เลยฉันขอโทษที่ฉันถาม
欸，袂用得啦，我伫遮等阮后生呢。
ฉัน terrible sorry ฉันขอโทษด้วยจริงๆแต่ว่า
啊，伊小等下就来带我啦。
ฉันรอลูกชายของฉัน
伊哦，欲带我去山跤蹛，啊，我来欲按怎走啊？
เขาบอกว่าเขาจะลงมาที่ภูเขาด้านล่าง ฉันจะไปเร็วๆนี้แหละ
哦，
อ๋อ
哎，阿姨，你是这边的人吗？
So you grew up here คุณเติบโตที่นี่เหรอฉันอยู่ที่นี่มาครึ่งชีวิตแล้ว
伫遮蹛半世人啊，拢毋甘欲走。
ฉันไม่
毋过哦，阮囝共我讲哦，叫我上好是量早搬走，
อยาก อ่านไม่ทัน <laughs> แต่ลูกชายฉันน่ะ พูดว่าบางครั้ง
伊伫山跤共我照顾嘛 较方便。
Convenient me closer to the city
啊，你若是欲揣人啊，你著继续行啊，
อ๋ออยากจะให้มีร้านสะดวกซื้อใกล้ๆมากกว่านี้ มีข่าวลือว่า
头前有人共你斗相共。
มีคนอยู่บนนั้น
哦，好，
ค่ะ
往那边对吗？
啊，对对对对对，
ไปข้างบนนั้นใช่ไหม
啊，你直直行就会看著啊啦。
เดินตรงไปเนี่ยแล้วก็จะเห็นบ้านของพวกเขาเอง
好，谢谢阿姨。
ขอบคุณนะคะเชี่ยค่ะ
爱较细腻哦。
ทำไมเขาต้องทำท่านี้ ดูแลตัวเองด้วยนะ แหมเจอกูครั้งแรกคุณป้ามาพูดใกล้ๆหน้ากูเลยกู กลัวมากเอา สวดมนต์อะไรคุณป้า คุณป้าบอกฉันได้นะมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าในการอยู่ในภูเขานี้ด้วยกันรอดตายเนี่ย ถ้าเกิดเขารอดตายมายันแก่ได้เขาก็น่าจะแก่ตายทุกคน <laughs> ไม่น่าใช่ แอดจะพูดอีกรอบนึงอย่าเพิ่งมีอะไรนะ เหมือนเล่นเกมไอ้นี่เลยอะ Unforgiving Another Him อะที่มีน้องๆคนนึงซื้อให้แอดเล่นอะ พอวิ่งในป่าแล้วทำให้นึกถึงอย่างนั้นนะทุกคนเอ๊ะนี่ป้าบ้านที่ว่า อันนี้มันเพิงหมาแหงนปะเนี่ยคุณป้า นี่ไงอีรูปปั้นแกอย่าให้ฉันเดินลงไปได้นะ ฉันตบกระโหลกให้
แกก็ลองดูสิ
หน่อยเนี่ยท้าทายเหรอ อันนี้คืออะไรอะ บ้านไม่มีไฟฉายมีเพิงหมาแหงนตัวละครอาจจะปวดฉี่ปวดขี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้จะต้องขี้ในนี้ทุกคน <laughs> ไม่นะบรรยากาศหลอนเหลือเกิน นี่ไง ทุกคน เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วกำแพงตรงนี้ที่เราเห็นจากฝั่งตรงข้ามอะ แสดงว่าเรากำลังเดินวนๆขึ้นไปข้างบนภูเขาใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โหรั้วแบบขี้เกียจปั้น1 2 3 4 5อุ้ยอุ้ยอุ้ย Officer นี่ Officer วิวนี่ แกจะเดินไปไหนเนี่ย ไปหาความช่วยเหลือจริงเหรอ ฉันอยู่นี่แล้วนะไปด้วยกันไหม เอาหายหัวไปอีกแล้วไม่นะ เอ๊ะ มีไฟข้างหน้าทุกคน ตรงนี้กดได้ปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้กดได้ทุกคน ตัวละครเรามุดไปเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าเรามุดไปแล้ว Officer วิวเขามุดไปตอนไหนวะเนี่ย เอาแล้วไงบรรยากาศมึงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะคะมืดลงทีละนิดทีละนิด และฉันสัมผัสได้เลยว่าสถานที่มันมีความอึมครึมมากยิ่งขึ้น นี่แกผี <laughs> ไม่นะคนดูน่าจะตกใจหนึ่งกลุ่ม สำเร็จไหมก็ไม่รู้ถ้าสำเร็จจะดีใจมาก เฮ้ยดอกหัวลำโพง หาเด้ต้นประตูต่อกันเต็มเลยอะ ต้องค่อยๆซึมซับสถานที่กันไปนี่ไงบ้านที่คุณป้าว่าใช่ปะ
威哥是进去了吗？
นี่เขาอยู่ข้างในหรือเปล่า
进去问问看好了。
ฉันควรจะเข้าไปหา โอเคอ่ะลองดูลองดู ฮัลโหล Officer วิวคะ ฉันโปเกเรเองน่ะคุณอยู่ไหน
抱歉，有人在吗？
มีใครอยู่ไหมน่ะ ฉันจัสมินลีค่ะ เปิดสิมึง อ่ะโอเค อ๋อตัวละครเป็นคนมีมารยาทเนาะ ก็นะอยู่ดีๆมาเปิดบ้านใครก็ไม่รู้ว่าทุกคน ว้าย มึงล็อกกูเหรอ ไอ้กูนี่ไงมึงอีจัสมิน
卡住了。
นี่มันหาเหวอะไรกันนะ
请问有人在吗？
ขอโทษค่ะมีใครอยู่ในบ้านบ้างมะ โอ้โหขอบคุณค่ะตอบด้วยการเปิดประตูให้เลยใช่ไหมคะ พระเจ้าสภาพมึงนี่แบบเหมือนหอพักร้างมา10-20 ปี โอ้ยว้ายว้าย ถ้าเกิดมันจะปิดมึงไม่ต้องเปิดก็ได้นะ อีหอยหลอด เออจริงๆก็ไม่น่ากดหรอกมันปิดแล้วทุกคนฉันต้องการกุญแจเพื่อจะเปิดประตูนี่นะมึงยังมีหน้ามาเปิดอีกเหรอ ปิดโดยที่ไม่มีมือมาปิดต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย common sense ไหมคะคือผีฮัลโหล มีคนเปิดทีวีทิ้งไว้ หอพักเก่าๆอุ้ยแต่ลักษณะมันมองให้ว่าเหมือนแบบอะไรแบบนี้จะมีอยู่ในประเทศไทยได้ด้วยอะทุกคนเข้าใจปะเหมือนแบบแต่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไทยอะไรอย่างเงี้ย Oh my gosh ตรงนี้เขาบอกว่าสูติบัตรบนโต๊ะมีใบสูติบัตรที่ออกโดยคลินิกสูตินรีเวชกรรมโดยมีบันทึกประหลาดแนบมาด้วยชื่อเด็กเกาหมิงหยางเพศชายชื่อเดิมของมารดาลายฮุยหยูชื่อบิดาเกาติงเฉิงวันเกิด28เดือน11ปี2014เวลา 10:25 น.สถานที่เกิดสูตินรีแพทย์ทารกแรกเกิดแพทย์ผู้ทำคลอดจังเจิ้นหยวนอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะก็เป็นใบเกิดนั่นแหละทุกคนสูติบัตรทำไมเราต้องรู้ก็ไม่ทราบได้นั่นเองนะจ๊ะฉันไม่อยากรู้เรื่องครอบครัวคนอื่นเว้ย ฉันจะรู้ว่าคุณ Officer วิวของฉันเนี่ยมันไปไหนคะ แต่กูมั่นใจอย่างหนึ่งว่ามึงไม่ได้เข้ามาที่นี่แน่ๆ เอาแล้วไง หากุญแจต้องไปหาชั้นบนใช่ไหมแก Officer
请问有人在吗？
ขอโทษนะ มีใครอยู่ในบ้านไหมนะ อุ๊ย เปิดได้ด้วยทุกคน แหมดูฉากเปิดประตูมึงนี่แบบ Resident Evil เหรอ เฮ้ย เลือดติดกำแพงเลยแก น่าเดินเข้าไปดูมาก อือหือ อะไรวะเนี่ย พระเจ้า ฟันเต็มเลย มีใครมาฟันแล้วทิ้งกันในนี้อ่ะ <laughs> น่าจะฟันจริงๆมากกว่าไม่ใช่ฟันแบบนั้น มีภาพวาดดินสอสีเป็นรูปคนจับมือกันและยิ้มอยู่ในสวนติดอยู่บนผนังอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะอ่ะขอบคุณจ้ะ อันนี้คืออะไร Letter to the Child แสดงว่าที่นี่มีเด็กหายเยอะ หรือว่าหมู่บ้านนี้มันทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการขโมยเด็กหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าลูกเราก็ยังเล็กอยู่นะ ลูกเราที่ชื่ออะไรจำไม่ได้ ช่างแม่งเถอะ โอเค จดหมายถึงเด็กนะจ๊ะ <laughs> จดหมายจากพ่อที่ถูกเขียนถึงลูกชายที่อาศัยอยู่บนภูเขา จดหมายเขียนเสร็จแล้วและพร้อมที่จะปิดผนึก แต่ไม่เคยถูกส่งไป เรียนคุณเอเจ ขอโทษทีนะ แต่ฉันเนี่ยยุ่งเกินกว่าที่จะไปงานวันเกิดของคุณ ฉันรู้ว่าคุณคงผิดหวังมาก เชื่อฉันเถอะ ฉันจะไปถ้ามีโอกาส คุณไม่ได้บอกว่าอยากได้ของเล่นหุ่นยนต์หรอ งั้นหลังเลิกงานไปซื้อของขวัญให้คุณแล้วก็ไปสวนสนุก และกินไก่ทอดที่คุณชอบกันดีไหม รักพ่อ ก็คือ love dad รักจากพ่อ หุยแต่คุณพ่อนี่จะทำอะไรลูกไปเลยหรือเปล่า คือถอนฟันลูกเล่นอะไรเงี้ย ฟันน้ำนมเต็มปากก็เลยถอนให้หมดทีเดียวจะได้ขึ้นฟันแท้ ไม่น่าใช่ <laughs> เฮ้ย น่ากลัว บรรยากาศในห้องอะทุกคน แล้วนี่เข้าได้ไหมอะ ไม่เห็นมีกุญแจให้กูสักบาน โอ้โห ดูนี่ฟ้าเฟอร์นี่บรรยากาศเกมไทยจัดๆ ไฟกระพริบด้วยค่ะ เฮ้ ใครวะนั่นน่ะ เฮ้ย แต่ที่นี่เหมือนมีศาลเจ้ากลางอพาร์ตเมนต์เลยเหรอ คือว่า สวัสดีค่ะ เอาแล้วไง มันเริ่มทำการแสดงมนตราให้เราดูแล้วทุกคน
先生，
คุณคะ
先生，
คุณคะ
嗯，
อย่านะ ฉันขอโทษ
不好意思闯进来，我刚刚在山洞那边出了意外。
ที่มา กลัวแล้วแล้ว ไม่หยุดนะ เอา
我只是问问路。
ได้โปรดยกโทษให้ภรรยาผมด้วย ฉันแค่จะถามคนหายนะคะ มึงเป็นเฮียอะไรคะ <laughs> ใจเย็นนะ ปวดขี้เหรอ แอปเปิลแบบขึ้นราทุกคนเอาอีกแล้วอะแอปเปิลเน่าวางอยู่บนแท่นบูชา พวกมันคงจะอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานแล้ว ในระหว่างการบูชา ผู้คนมักถวายแอปเปิลเพื่อขอพรให้สันติภาพ แต่เทพเจ้าคงไม่พอใจกับผลไม้เน่าแน่นอน ใช่ใช่ใช่นะ เป็นฉันฉันก็ไม่กินหรอกจ้ะ แต่ถ้าเกิดฉันจะทำโทษคนนี้ด้วยการยัดปากมันแล้วก็ถามข้อมูลน่าจะได้ <laughs> ตกใจหมดอีห่า อีปลาหัวขึ้นหนอน ไม่อ่านแล้ว ของพวกนี้มันแค่อธิบายเฉยๆว่ามันคืออะไรอะทุกคน แต่มีโน้ตอยู่ใต้ตัวผู้ชายคนเมื่อกี้ มันบอกว่า หมายเหตุข้อควรระวัง AJ พาแม่ไปแล้วออกไปซะ ฉันล็อกประตูแล้ว และกุญแจก็ซ่อนอยู่ในถ้วยรางวัล คุณพ่อโปรดยกโทษให้ฉัน AJ ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาด เดี๋ยวนะ เขาบอกว่ากุญแจเนี่ยซ่อนอยู่ในถ้วยรางวัลนั่นเหรอ ถ้วยรางวัลอะไรเนี่ย Where is ถ้วยรางวัล อุ๊ยอีกาเต็มเลย เอ้า กูวิ่งไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ฮัลโหล ถ้วยรางวัล what ไม่เห็นอะไรที่มันคล้ายถ้วยรางวัลเลยทุกคน อีกา
外面好像有路。
ดูเหมือนว่าจะมีถนนอยู่ด้านนอกนั่น ใช่ใช่นะ มึงหาถ้วยรางวัลก่อนไหมคะ อีจัสมินลี ชื่อเหมือนดาราเลยทุกคน <laughs> ถ้วยรางวัลเหรอ มึงลุกขึ้นมาก่อนสิ กูไม่ได้ทำอะไรมึงหรอก ถ้าทำไปนานแล้วแหละ เดี๋ยวเถอะ Where is ถ้วยรางวัลอะ แล้วตอนนี้ไอ้ก็ลงมาข้างล่างแล้วทุกคน เพราะว่าข้างบนหาไม่เจอเลยจ้า ถ้วยรางวัลกูอยู่ไหน คือถ้วยรางวัล คือถ้วยรางวัลนี่ไง room key กูได้แล้วจ้า key hidden จ้า มาสิจ้ารออะไร ห้องนี้ห้องที่มึงปิดใส่หน้ากูไปใช่ไหม ไขเลยจ้ะ จัสมินลีลุย ชื่อเหมือนนักบู๊เหมือนกันนะเอาดีๆ <laughs> เปิดประตูเองด้วย เขาจะเปิดประตูให้เราทำไมไม่ต้องก็ได้นะ
这房间是……
<gasps> Oh my god นั่นมันบ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เป็นโควิดหรือเปล่ามึงมาอย่ามาใกล้กูนะ กูจะมาขโมยของในห้องมึงก่อน พระเจ้าเขาให้เราคุยกับคนนี้อ่ะ เอาอีกแล้ว มันสวดมนต์เหมือนข้างบนเลยอ่ะ อีดูขาเขาดิยายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ถ้ากูปกติดีมันก็คนเห็นแล้วแหละ อีหอย
แกกล้าว่าฉันอีหอยแล้วเดี๋ยวฉันจะตบหน้าแกซะ
阿北，
แน่จริงหันหน้ามาสิ
你还好吗？
คุณคะโอเคไหมอ้าวตายแล้วอีห่า
那个我。
ฉันคือ กูต้องวิ่งหนีมึงใช่ไหม ฉันอ้าวแกจะข่มขืนฉันนะอ้าวไม่ได้ อ้าวพระเจ้า อ้าวเอาไปจากฉันนะ อ้าวปิดประตูสิมึงพระเจ้า พระเจ้าฆาตกรโรคจิตอะแม่งเอ้ย แม่งทำหาอะไรวะเนี่ยฉันควรทำยังไงดีอะ ว้าย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกคน
地上有暗门，
โอ้ยมีทางลงข้างล่างด้วย
或许能从这里离开。
บางทีอาจจะหาทางออกไปจากที่นี่ได้ มึงมาเจออะไรก็ไม่รู้เหตุการณ์บ้าๆบอๆโอเค เกือบติดเชื้อซะแล้วสิ แต่ตะกี้ก็จะไม่พลาดโอกาสที่จะโดนทำจับทำเมียแต่ถ้าเกิดสภาพแบบนั้นฉันก็ไม่เอาหรอก <laughs> ไม่นะ
有手电筒，
อ๋อไฟฉาย แหมมาวางไว้ในบนจัดวางเลย
看起来能用，太好了。
<laughs> ดูเหมือนว่ามันกำลังใช้งานได้มันยังคงใช้งานได้ <laughs> ดีจังเลย เฮ้ยเกมงานดีถ้าเกมเต็มมาน่าสนใจมากเวอร์อ้าวหนูค่ะทุกคนอ้าวจะกลัวหนูจังเลยจะกระทืบแกวิ่งหนีไปซะ อ้าวหนูเป็นผีไม่นะเขากำแพงไปแล้วนะ
这里好像在干什么？
ดูสิมีบางคนมาทำพิธีกรรมข้างล่างทำไมถึงมาทำที่ห้องใต้ดินแหมข้างบนมันก็ทำซะเยอะแยะเหมือนกันแหละค่ะข้างล่างทำไม่แปลกแล้วตอนนี้จริงๆโอเคจดหมายเขามีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้บ้างเรามาอ่านกันดีกว่านะทุกคนเขาบอกว่าพระสูตร
为什么要在地下室办？
พระพุทธมารดาต้าเหยสรรเสริญพระมารดาพระพุทธเจ้าผู้ทรงประทานพรแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์ทรงประทานความรักและความเมตตาแก่ผู้ศรัทธาพร้อมทั้งลงโทษผู้ที่ล่วงละเมิดด้วยการลงโทษอย่างยุติธรรมข้าพเจ้าอุทิศทั้งกายและใจแต่พระองค์และพระองค์นั้นพร้อมทั้งเครื่องบูชาด้วยไหมสีน้ำเงินหนอนผีเสื้อและร่างกายของข้าพเจ้ามีเพียงพระมารดาพระพุทธเจ้าอะไรอ่ะผู้เป็นสุขเท่านั้นที่จะทรงมีอำนาจที่จะปลดปล่อยข้าพเจ้าจากความทุกข์ทั้งปวงได้หรือว่าที่นี่มันมีเหตุการณ์แปลกๆในการทำพิธีกรรมจนแบบของเข้าตัวเหมือนตะกี้ป่ะทุกคนแล้วมันกลายเป็นบ้าไปแล้วอะ ก็เลยต้องหาวิธีการแก้แต่ก็แก้ไม่ทันไหมทางนี้มีทางขึ้นอีกทางนึงจ้า อะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหจดหมายมึงเยอะจัดเลยค่ะถ้าเกมจริงมาจดหมายเป็นพันๆฉบับเลยไหมเนี่ยซึ่งเขาก็บอกว่าคำอธิษฐานข้าพระพุทธเจ้าขอวิงวอนต่อพระองค์พระมารดาแห่งพระเจ้าต้าเหยผู้ซึ่งไม่มีผู้ใดจะยืนต่อพระพักตร์พระองค์ได้โดยไม่มีการยอมรับและซึ่งพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้นไม่มีขอบเขตและอยู่ตลอดเวลาขยายความคุ้มครองไปยังมนุษยชาติทั้งหมดดูเถิดในวันพิเศษนี้ข้าพเจ้าผู้เป็นบ่าวของพระองค์เฉินจื้อหลวง ได้ถวายเครื่องบูชาศักดิ์สิทธิ์ด้วยทองคำและไหมแด่พระองค์และด้วยใจที่สำนึกผิดและชำระล้างบาปข้าพเจ้าสารภาพความผิดของข้าพเจ้าอย่างจริงใจข้าพเจ้าวิงวอนพระองค์ให้คุ้มครองญาติพี่น้องของเราขจัดภาระทางกรรมของเราและประทานความสุขและพรแก่เราโปรดปรานความเมตตาของพระองค์เพื่ออภัยบาปของเราและขจัดความทุกข์ที่มองไม่เห็นออกไปจากท่ามกลางพวกเราด้วยเถอะ โอ้โหเขียนนิดเดียวแต่ยาวจัดเลยจ้ะทุกคน แล้วตรงนี้มีอะไรอีกไหม พิธีกรรมตรงเนี้ยอุ้ยที่ save ไอ้ยะอ้าวคือพอเราเห็นมัน save ได้เหรอ auto save ให้เราแล้วอะตะเกีย เออ thank you อีดีแต่ฉันขอ save ด้วยมือของฉันเองก็ดีเหมือนกัน ดูเหมือนว่าข้างล่างนี่จะมีพวกแบบ พิธีกรรมแล้วก็ของเน่าๆเอาล่ะทุกคน เตรียมขึ้นไปพบประสบพบเจอกับอีปีศาจแบบนั้นอีกหรือเปล่าหรือว่าเกมนี้เราจะต้องมาหนีแบบกึ่งคนกึ่งซอมบี้ ร่างกายเน่าผุแบบนั้น เย้ยโอเคโดนดึงหัวไหมเนี่ย ยังไม่โดนนะจ๊ะผีไม่กระชากหัวก็ดีแล้วจ้า <laughs> จีนะ
这里是
นี่มัน
车库。
โรงจอดรถนี่นะ โอเคตรงนี้คืออะไรหรอ อ้าวกดไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไม เฮ้ย บนกระดานหรือว่าจะให้เราเปิดไฟก่อนแน่ๆเลยอะเนี่ยอุปกรณ์ครัวเนี่ยคือเหมือนคนไทยมากแม่ โอเคมีประตูตรงนี้หนึ่งมี2บานเปิดได้ไหม ฉันต้องเช็คให้ทั่วก่อน ห้องน้ำปะ อีฉันวิลลี่มึงเปิดเร็วๆสิวะเห็นมือใครไม่นั่นน่ะ เออโอเค โอ้โห เลือดอาบเลยนี่เดี๋ยวสิฟันคอลเกต <laughs> พระเจ้า ไม่ดีนะเขียนชื่อยี่ห้อเป็นชื่อยี่ห้ออื่นไม่มีค่าโฆษณาโอเคเห็นแล้วแหละว่ามีตรงนี้ แล้วเราก็ไปเปิดไฟ หวังว่าจะทุกอย่างจะราบรื่น กดสิคะ เออ เปิดมาเจอผีวิ่งตามไหมนะ ว้ายเหรอ ว้าย Is that scream for really ไอคนน่ากลัวก่อนหน้านี้นี่นะ แล้วไงอะ มึงจะยืนทำไมคะ พระเจ้าเราต้องหาทางไปหลังประตูมันแน่เลยอะ มันไม่คิดจะเดินหรอว้าย เฮ้ยมันไปไหนอะ แง เฮ้ย พระสงฆ์องค์เจ้าช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด ไปทางนี้ได้ไหม กูไม่มองหลังค่ะ ไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ฮะเกิดอะไรขึ้น อ้าว อ้าวแกจริงๆด้วยอ้าว ไม่นะ ฉันจะออกไปจากที่นี่ยังไงอ้าวไม่นะอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันมีผัวแล้วนะฉันมีลูกแล้วด้วยอ้าว ไม่นะ อ้าว ว้าวพระเจ้าอ้าว คุณพระ ตะกี้ไปทับหัวมันหรือเปล่าอยากเห็น เอาไปเซ่ไปมึงเดินไปยังไงมึงได้ยินกูไหมน่ะหูมึงหนวกเหรอ โอเค แอดจะพากเกินบทพูดไปเลยแล้วกันนะทุกคนอ๋อตะกี้เราจะออกทางนี้อ่ะฮะ แหมรู้อย่างนี้กูมางัดประตูตรงนี้กูออกก็ได้วะอีห่าถ้าออกง่ายขนาดเนี้ย โอ้ยแต่ฉากหลบคนอะไรต่างๆดีมากเสี่ยวเวอร์แต่ยังเห็นความเป็นไปได้ที่เราจะรอดไงทุกคน มันเลยสนุก เราต้องเอาตัวรอดด้วยมือของเราเองทุกคน